ให้น้องๆเป็นคนเลือกดีกว่า
เลือก topic
แล้วพวกเราตั้งใจฟังนะ
เรื่องอายุดีกว่า
เอาเอา
เรื่องเรื่องอายุได้ไหมรู้สึกว่ายิ่งเราอายุมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เราต้องจำมากที่สุดคืออะไรคะจำได้ทุกอย่างไหม
เอา
อืม ลืม
ลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิม
ลืมซะเยอะ
เก่ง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 ไล่เติ๊ดเป็นประมาทเกินไปแม่งนึกว่าน้องจะมาตรงๆคำว่าจำอยากจำกับลืมนะครับตอนนี้โอ้
ตาตะกี้พี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตายแล้วเงียบๆนะครับ ตายแล้วเงียบๆเดี๋ยวฟาว
หนูนึกถึงเทปพี่เกดเลยอ่ะพี่เกดไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ได้ยินคำถามคำพูดเลย
ไม่ผมพร้อมเลย
ชวนคุยหน่อยครับชวนคุยหน่อยครับ
ชวนคุยกัน
ใช่ มีอ้างอิงมีอ้างอิงอ่ะขึ้นหน้าเกสมา
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
ทำไมไม่มีใครฟังฉันฉันคืออิงฟ้ามหาปลัย
มหาชนโอ้ โห ช่วงชีวิตที่ผ่านมาของพี่เหว่งอะค่ะจุดไหนที่ผ่านมันไปยากได้ที่สุดมันต้องมีบ้างเพราะเราก็อายุมันก็เยอะแล้วเราก็เป็นเป็นเด็ก
เยอะแล้ว ช่วงสี่สิบ
ช่วงสี่สิบผ่านอะไรมาบ้างคะ
ช่วงนั้นผ่านแถวๆ
เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยเนี่ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมชาลอตมันเล่นเก่งวะ